เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ มา
เริ่มจาก
เธอรักใครรักใคร ฉันจะมองความจริงแล้วมันคงไม่เปลี่ยนไปที่ฉันได้ในตอนนี้ก็แค่นั้น
ดีครับผมเพราะว่าอยากจะบอกแล้วว่าเพลงต่อไปเนี่ยสนุกได้มากกว่าเพลงตะกี้อีกนะครับ
สนุกจริงสนุกจริง แต่ขอวางเสียงก่อนขอวางเสียงก่อน สนุก สนุกก็พอได้ พอได้พอได้ ก็เชื่อว่าหลายๆคนร้องได้
ทุกคน
ทุกคนทุกคนโอ้โห
เมื่อกี้เนี้ยน้องๆด้านล่างบอกว่าอุ้ยตอนเต้นอ่ะมันเร็วมากเลย อยากจะเห็นท่าเซิร์ฟทีละคน ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไม่ค่อยถนัดครับพี่ไม่ค่อยถนัดจริง
ไม่ถนัดหรอเมื่อกี้พี่เห็นโยกยับเลยนะตรงเนี้ย
อ๋อใช่
เดี๋ยวเราเริ่มจากฝั่งไหนฝั่งพี่เอลก่อนหรือว่าฝั่งเมโยก่อน
เริ่มจากฝั่งไหนอยากดูใครก่อน
รับจบรับจบตลอดมีอะไรเกิดขึ้นรับจบตลอด
ครับผมรับจบรอเลย
ก็สำหรับซิงเกิลล่าสุดของพวกเราที่เพิ่งปล่อยมาเลยวันที่ 12 ที่ผ่านมานะครับผมชื่อเพลงว่าสถานะเบลอครับผมก็ไปรับชม MV ได้ที่ YouTube PROXIE แล้วก็ Streaming all platform ครับผมรวมถึง Challenge TikTok ด้วย ใช่
อุ้ยพูดถึง challenge
ยังไง
เอาละ เราทำ challenge พร้อมกันเลยได้ไหม
เอา challenge เหรอ
มีไหมมีไหม
มี challenge อะไรไหม
สอน
user บอกว่าต้องสอนก่อนนะฮะ
อ๋อต้องสอนจัดไปเลยนะจัดไป
ต้องสอนยังไงยังไง
มองมอง
แซ่บๆ Y2K เตรียมต้อนรับสงกรานต์มาเลยครับพี่
เซ็กซี่มากเซ็กซี่มากโชกุน
เซ็กซี่ไปหน่อย
โอ้โห
โชกุนยกเท้าเซ็กซี่มาก
โอ้ โหท่าเซ็กซี่ แบบนั้นแบบนั้นเอาหน้าเซ็กซี่ไปอีก
โอ้โห
อยากให้ทุกคนได้เห็นตรงนี้
อยากให้เห็นขนหน้าแข้งโชกุนชัดๆเหมือนพี่จังเลย เซ็กซี่มาก
เดี๋ยวเด็ดไปให้ดูเดี๋ยวเด็ดออกมาให้ดู
โอเค
เจ็บ
เอาแต่ฝั่งนู้นฝั่ง ด้านหน้าเวทีครับของสามย่านมิตรทาวน์สงกรานต์ Summer Illusion สถานีสาดความสนุกหกหนุ่มหล่อแท้ๆต้องมาแบบเปียกๆแบบชุ่มฉ่ำมิตรไมตรีวอเตอร์เพลย์กราวด์นะครับสถานีสาดความสนุกเราจะมีทีมงาน Waterbomb จะสาดน้ำให้คนนั้นได้สดชื่น สดใส ขอบคุณครับ โอเค ดีเจด้วย G G G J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  บอลิสติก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 ดีเจบอลิสติกเขาจะอยู่ในถัง bucket ใบใหญ่ KFC
นี่ไงดีเจเขาเปิดเพลงนี้แน่นอนอีกี้มันเป็นสกอยอยู่กับผู้บ่อยผู้พันสเกิร์ตอีกี้มันเป็นสเกิร์ต แล้วเพลงอ่ะตื้อๆแน่นอนแบบว่าสายแบบ EDM สายตื้อแบบว่า ติ๊ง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 
อะไรวะ เอาละโอเคและตอนนี้ฮะเราอยู่ นี่ที่เขาใส่มาทั้งหมดเลย
นี่หมวก bucket ก็มีเสื้อกันฝนอะไรต่างๆ
เอาจะไปไหนแล้วเนี่ย
ไปช้อปปิ้งได้ ไปช้อปปิ้งได้คือพูดไม่เก่งไง
เอาไปซะละ
เปิดแผ่นเก่งอย่างเดียว mix เก่งอย่างเดียว
สนุกมันๆแบบนี้สาดความสนุกเป็นสไตล์เพลงครับทุกคนนะฮะได้โยกกันนะครับขอบคุณนะฮะกรีดเอ็มพีนะครับบอลิสติกครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณ KFC ด้วยนะคะวันนี้จัดกิจกรรมสนุกๆให้กับพวกเราให้กับมิตรรักสามย่านทุกคนแต่ว่าทุกคนยังไหวอยู่หรือเปล่า
ข้างซ้ายแจกไปแล้ว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังจัดไป ถึงไหม
ไม่ถึง ข้างหลัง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 
สองสาวของแท้กูนั่งมองดาวที่ไม่มีเครื่องเพชรแวววาว
ลองด้วยลองด้วยลองด้วย
ไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน
ว่าคิดว่า
โย